สวัสดีครับวันนี้รถแมคโครได้ เข้ามา ขุดหลุมเพิ่มเติมนะครับ นี่น่าจะถึงหลักนี้นะครับ หลังจากน้ำลดลงแล้วนะครับแล้วก็กั้นน้ำให้ไหลไปตามทางนั่นด้วยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมานี่ก็น่าจะทำงานง่ายกว่านี้นะครับ มาชมการ ก่อสร้างกันต่อนะครับตอนนี้ก็ได้เริ่มทยอย ถอดแบบออกแล้วนะครับแล้วก็ ใส่เหล็กคานเสริมคานนะครับ
เอาวาง เออ
โอ้
โอ้ บุกใส่บุคลากรแบบเต็มที่เลยเจ้านี่
ของแท้บ่
เออ
หนักบ่
นักสี
โอ้ นี่ถ้าอีกบ่น้ำมัน
ท่าสี
ถ้า
ทำมันบ่ท่านี่
ออกยากบ่
บ่ออกยากมันสิบ่เป็นรูปแบบนะ
โอ้มาดูมาดูหลังจากที่ถอดแล้วมันสวยงามขนาดไหนมาชมกัน โอ้ดำปื้อปื้อเลย ดำปื้อปื้อเลย
ทาสีไปมันก็หาย
โอ้ติดเสียบท่อไว้ก็ออกอยู่นั่นน่ะเนาะ
บ่ออก
ออกออก
อ๋อออกอยู่เนาะ
นี่พอหนึ่ง
โอ้นี่ท่อเออ เออดำ
ทอพอนี่มันจะเป็นทอทอ
สองมือมันก็มันก็
ทอน็อตนะ
อ๋อตอนนี้เราไม่ได้ฉาบนะครับเราผิวนี้เลย ผิวแบบนี้เลยครับผม ทั้งสองด้านครับ ส่วนเสาเราก็จะแต่งอยู่นะครับแต่ง อ่ามาดูการแกะแบบครับ
ท่ากระท่าอยู่หันสี
มามาท่าตัวนี้ก่อนแล้วตัวนี้เขาก่อน
เออ
เออ
ว่างไว้ก่อน
เออแกะให้ดูก่อน อ๋อมองไหนมันบ่อนั่นมันเสียเนี่ยเนาะ
นี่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 
นี่นี่นี่คันท่าบ่ทัวสิเป็นแบบนี้
ท่าทัวอยู่
มันท่าตัวอยู่ห่างแบบตัวนี้มันเป็นอันนี้นะ
อ๋อ นี่มันสิมีปูนเนาะ
อืมมันมีปูนนะต้องขูดปูน
นี่เพราะฉะนั้นต้องให้มันสะอาด มันจังสีออกงาม นี่เริ่มสวยงามแล้วนะครับ ใครสนใจทำรั้วแบบนี้ก็โทรติดต่อได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง แปด สาม แปด เก้า สอง ครับ มาดูโครงสร้างเราก็จะทำแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็ใช้เหล็กสิบสองนะครับ เหล็กข้ออ้อย แนวตั้งใช้เหล็ก เก้า มอมอ นะครับ ส่วนเหล็กแนวนอนนี่ใช้เหล็กหก มอมอนะครับ แล้วก็เอ็นนี้เราจะใช้เหล็ก หก มอมอนะครับทำเป็นลูกโซ่ วันนี้จะเข้าแบบแล้วก็ น่าจะได้เท นี่นะครับ ก่อนจะเข้าแบบเราก็ต้อง ทาน้ำมันครับ เหมือนทาสีนั่นแหละ ปูนออกก่อนนะครับ ก่อนทาน้ำมัน มันถึงจะได้ออกมาสวยงามนะครับ เวลาแกะแบบ นี่น้ำมันนะ ไม่ใช่สีดำนะครับ น้ำข้านน้ำเด้อน้ำข้านแซะน้ำ เออ ใช้ลูกกิ้งเลยนะครับ เหมือนทาสีเลย เราใส่ท่อ สองนิ้วไว้เพื่อระบายน้ำนะครับ เผื่อได้ถมดินด้านใน นี่ก็ห้าวัน ได้เสาตามนี้นะครับ เพราะว่าต้องเท ฐานรากนะครับ ถ้าไม่โดนฝนนี่ก็ก็น่าจะเร็วอยู่นะครับ ถ้าหลังจากนี้ไปถ้าฝนไม่มาก็น่าจะ โอ้สุดยอดเลย วันนี้ก็ขึ้นอีกห้าแผงครับ การเข้าแบบนะครับก็ ไม่ยากนะครับ เพราะว่าใช้น็อตล็อกเลยนะครับ เวลาถอดแบบก็ถอดน็อตออกนะครับ ใส่น็อตมันเหรอ นี่
นะครับ
นี่เราใช้น็อตแบบนี้เลยนะครับ เอ่อประยุกต์ใช้แบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่าเชื่อมเหล็กสองหุนเข้าไปให้เป็นตัวทีเพื่อให้หมุนออกได้ง่ายเนาะ เราปรับประยุกต์นะครับ ปรับดัดแปลง งบประมาณที่ใช้นะครับนี่ถ้ามีงบอีกสัก แสน สองแสนสามแสนนี่น่าจะเสร็จเลยด้านหลัง เพิ่มอีกสักสามแสนนะครับ มาดูเทคนิคการถอดแบบนะครับ ก็ใช้ค้อนนะครับในค้อนตี ตีเด็ก ตีขี้ปูนออก อ่าโอเคมาดูทีนี้ จากนั้นแล้วก็ งัดเลยใช่ไหม
งัดเลย
โอ้ตัวนั้น ตัวนั้นตัวล็อกใช่ไหมครับลวด
ใส่น็อตบ่ได้
โอ้ตัวนี้ใส่น็อตไม่ได้ใช้
ลูกปอก
ใช้เลือดเออใช้ลวดผูกเอา
ลูกปอก
อ้าว ต้องใช้พละกำลัง ในการงัด <laughs> นี่ แตก ใช้แมคโครนะครับในการขุดหลุมเพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะขุดเพิ่มอีก เอ่อ เท่าไหร่ล่ะ มันได้สิบหกแล้ว ทั้งหมดยี่สิบห้าครับ อีกเก้าครับ อืม ต้องใช้สแลงครับ นี่ ออกแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว โอ้ มันยังมี อ่า ออกแล้ว รับรองว่า แข็งแรงแน่นอนครับ แข็งแรงทนทานแน่นอน เอาลง เอาลงไป โอ้ ถอดเร็ว
ตัวนี้มันสิจับเชื่อมฉาบอยู่
อืม เสาก็จะจับเสียม ฉาบแต่ง นี่เสร็จเรียบร้อยด้านนี้นะครับ ด้านนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูด้านนี้ ก็เหมือนกันครับผม บรรยากาศนี้ไม่ค่อยเห็นง่ายๆนะครับ เผื่อบางคนไม่เคยเห็นนะครับ แล้วตัวนี้ลูก เหลือไม่ อืม นี่นะครับ สวยงามครับ สวยงาม ลงมาเลย นั่นไง ส่วนเสาไม่ต้องห่วงครับ เราจะแต่งเสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ ยี่สิบห้า ล็อกครับ งบประมาณ หนึ่งแสน บาท ด้านบนก็จะเป็นโครงเหล็กตาข่าย ช่องแต่ละช่องครับ ห่างกันนี่ สองเมตรหกสิบครับ ก็ถ้าศูนย์กลางก็ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ
รถกลางสองเมตรหกสิบ
หกสิบป่ะ
งานการกลาง
โอ้สองเมตรหกสิบนะครับ เสาสูงสองเมตร นี่ เอาออกแล้วก็ทาน้ำมันแล้วก็จะไปประกอบนะครับเดี๋ยวไปชมวิธีการประกอบกัน เสร็จแล้วนะครับดูฝั่งนี้บ้างนะครับมาดูหลุม นี่ อ๋อตัวนี้ใช้ได้ครับ แถวนี้อาจจะเละหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นหลุมเก่า น้ำท่วม เนี่ย แล้วหรอป่ะ นี่หลุมสุดท้ายมาถึงนี่ครับ ทั้งหมดยี่สิบหกหลุมครับ ตัวนี้อาจจะเละหน่อยนะครับ เออ เพื่อให้น็อตออกง่ายเนาะ เสียบท่อเข้าไป ท่อ พี วี ซี สี่หุน นี่ ก็ตัดให้ได้ขนาด ขนาดตามหน้าเสานะครับ อ้าวข้างบนมาท่านใส่บ่ ใส่ที่หลังบ่ เอาใส่ข้างล่างก่อนให้มันตรงรูก่อนใช่ไหม